กิจกรรมที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันเช่นเดียวกันนะคะสำหรับกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาตินะคะซึ่งจังหวัดในภาคเหนือนะคะก็ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติค่ะเพื่อกระตุ้นให้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติค่ะ
ครับผมพาคุณผู้ชมไปที่หมู่ที่ 2 ตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับเปิดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปี 2566 ครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนและก็ชาวบ้านในพื้นที่นี่นะฮะนี่ฮะเต็มเลยครับ เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ครับในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมเนื้อที่กว่า 12 ไร่จำนวน 1,500 ต้นครับต้นไม้ที่ปลูกครับก็ประกอบไปด้วยต้นสักต้นประดู่ป่าต้นพยุงต้นพยอมต้นมะค่าโมงต้นขี้เหล็กและก็ต้นว่าครับ
ค่ะไปกันที่จังหวัดพะเยานะคะที่บริเวณป่าชุมชนบ้านเกษตรพัฒนาหมู่ที่ 16 ตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองพะเยาว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เปิดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติปี 2566 ซึ่งจังหวัดพะเยาโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาได้จัดขึ้นโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนจิตอาสาพระราชทานจังหวัดพะเยาร่วมกันปลูกต้นไม้ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นค่ะได้แก่ไม้สักยางนาตะเคียนทองมะขามเปรี้ยวต้นว่าพยุงมะค่าโมงไผ่รวกหางนกยูงฝรั่งและทองอุไรรวม 2,100 ต้นบนเนื้อที่กว่า 21 ไร่ค่ะ
เรามาดูบรรยากาศที่วัดป่าพุทธธรรมารามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับพันตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุนีผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกครับพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจเจ้าหน้าที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่เครือข่ายจิตอาสาภาคประชาชนในพื้นที่เทศบาลตำบลช้างเผือกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับรวมกว่า100 คนมาร่วมกันปลูกต้นไม้ครับในกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้แห่งชาติประจำปี 2566 ครับจำนวน 300 ต้น
ทั้งนี้ค่ะมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2532 ได้กำหนดให้วันวิสาขบูชาของทุกปีเป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติซึ่งกรมป่าไม้ได้เชิญชวนหน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีค่ะเพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกของประชาชนและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานให้ได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติเป็นการปลูกต้นไม้ในใจคนนะคะอีกทั้งยังช่วยป้องกันและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศลดมลภาวะที่เป็นพิษจากฝุ่นและหมอกควันอีกด้วยค่ะ
ครับเห็นแบบนี้ก็ปลาบปลื้มใจนะฮะมีการช่วยกันปลูกต้นไม้และที่สำคัญเนี่ยนะฮะปลูกแล้ว